I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
คือคันหมู่บ้านปะ
คือ
คันเร่งไฟฟ้ากันนี่
อัน
เห็นคลิปไปหมู่บ้านนี่คันขาวเครื่องตัวนี้แหละ
แต่ว่ากาย่าเลียนแบบมันแนวเลยเรื่องต้นรถนะ
เครื่องตัวนี้เลยนะครับลูกค้าจากจังหวัดขอนแก่นครับสวยงามครับที่เราไปลองกันมานั่นแหละนะครับ สวยงามทำเสร็จแล้วโอ้ เหลี่ยมมงวะคือหอมดีแต่ว่าเฮ้ยมันเอาน้ำหอมอีหยังใส่วะ เห็นไหม รถไหม
มากมองว่าเสียงสตาร์ทขึ้นอยู่ปานสุดยอดนี่ล่ะเครื่องไงอยู่ เพิ่นเดี๋ยวเนี่ย
เบิ้ลลองเบิ้ลด้วย เครื่องดีเครื่องงามครับ รถคันนี้มันนิ่มแห้งแล้วคันนี้ คันหมู่บ้านนี่ คันกับคันนี้ถอยตามกันคักวะ
ที่โนแลนด์ฟาง
ยูด่าเขาฟ้าได้ใจ บ่เห็นยังไงเห็นแตะดาก <laughs> เครื่องนิ่งแห้งเครื่อง
เร่งเร็วปะ
คันนี้คันเร่งสายหรือไฟฟ้า สายคันเร่งสายเสียเงา คันนี้คันเร่งสายคันเร่งสาย คันเร่งสายคันนี้ ไปลองแล้วโอ้นิ่มถึงใจแห้ง คันซี่แท้ สวยงามครับคันนี้ฮะแต่อยู่อำเภออย่างก่อนฮะ
อำเภอเมืองเลยครับ
อำเภอเมืองขอนแก่นเลยเนาะ เสียเงาก็สิกลับทางนั้นล่ะ
มา
หนองบัวลำพูเราอยู่ไกลหนองบัวลำพูหัวจากบ่ดำสิงซุปเปอร์เงา
ติดตามด้วยอยู่ครับ
เด้ <laughs> ดูปาก ติดตามเราอยู่ครับขอบคุณครับตัว อันนี้ครบไปอุปกรณ์แต่งเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อย
เหลืออย่างอีก เพิ่นเอาให้ไป เดี๋ยวตกลงกันบ่ล่ะว่าเอา
มาจะมาเรียก
จังมาเลือกเอาหมายถึงว่าจังมาตอนใดอีก75ราคามันข้างฟ้าเด้ ราคาข้างฟ้าล็อกกี้ ในตำนาน พี่มาเบิ่งเครื่องในตำนานนี่ เฮ้ยเครื่องมันถ้าเล่งสาย คงไม่ต้องลองอีกแล้วครับเพราะว่าเราลองจนแบบนี่นะครับอันนี้ติดใบภาษีเรียบร้อย คุ้มพลัง คุ้มพลัง210เอ้ย225
225ตัวนี้
เพิ่นเปลี่ยนตูดปั๊มให้ไหมแล้ว สุดยอดบ่เสียเงา มันสิมีสองรุ่นเครื่องตัวนี้ มันสิมีตอนเดียวคันหัวตอนเดียวนี่กองไอดีสิออกนี่เลยเพราะว่ากองมันอยู่ฝั่งนี้ คันสมมติว่าหัวแคปมันสิไปขามไปพุ่น
เนี่ย
นี่สองรุ่นเครื่องมันนี่ คันตอนเดียวไอ้นี่มันสิอยู่นี่ไหมกองไหมอยู่ซื่อนี่ไหม นั่นแหละ เดิมๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วอันปอกหุ่มพวงมาลัยว่าจังไดนี่เจ๊ปอกหุ่มพวงมาลัยวางได เพิ่นถามว่าปอกหุ่มพวงมาลัย
ปอกหุ้มพวงมาลัย
ปอกหุ่มพวงมาลัยเนี่ย เออเนี่ยไปเลือกเอา ไปยังไปเลือกเอา
ได้อะไรก็ไปเลือกเอา
ไปเอาสติกเกอร์น้ำไปสิพาไปเอา เอาสีไหน เอา
เขาอะ
ได้แล้ว ครบแล้วตัว ไป
แล้วก็มาซื้อเอาไหม
มันจะเกินเวลาออกเกินไปละเหรอ เกินแล้วล่ะ 3 โมงเช้า
มืด
9 นาฬิกา
เลิกสะดวก
เอาแต่เลิกสะดวก
มาก่อนลูกค้า10 โมงสับไปบ่าย3
ซุมือนี่ ใส่กองเลยนะเอาแม่ใส่กอง
ใส่กองหัวเกียร์ตุ้มเกียร์
เกิดมันลืมไปหัน
เกียร์รายการ ออกจากขั้นเสียไกลมานี่ขั้นเดียว
ฮะ
เสียไกลออกจากขั้นหมดเลย
ว่าแม่นสิขั้นเดียวนี่ละ
เราไฟกระจายเท่าไหร่ครับ
พันจะมีตัวขาดน้ำอยู่1,800ครับขาดกันไป
ค่ะ1,800 ถ้าผมมีเลยครับ
ครับ ผมมีอยู่1,700ครับ
เฮ้ยก็เอาตัวคานใส่พร้อมแล้วเนาะ เวลางาใหม่มันก็กันได้เลยเนาะไป เดี๋ยวเราจะติด ยันกันผี
ครับ ติดแล้วผ่านทุกด่านนะครับ
โดนขังลืม
เอาเสียภาพถามเนี่ย
ยัง
รถในฝันเรามันอยู่ไหน
เสียไก่ไปเบิ่นบึนๆอยู่ท่านได้มาอยู่
ฮะ
เดี๋ยวเอิ้นเสียไก่มากัน เอิ้นเสียไก่มาให้ถามตะบานเนี่ยเราอยากได้รถ10 ล้อจันเบี้ยไหม
ใจว่าไหน
ดึงแห้งๆมันต้องดึงแห้ง
เล็ก ต้องถึง
ครับยันกัน ทุกอย่างนะครับ
ติดยันนะครับ
กำลังสิแต่งสิแล้วแล้ว มื้อนี้มื้ออื่นก็น่าสิแล้ว
อยู่อูนอกเนี่ย
แม่นอยู่นอก
เดี๋ยวพาเราไปเบิ่ง
ครับติดเรียบร้อยนะครับยันกันผีครับ
รุ่นนี้ขังลืม แต่ตำรวจโบกก็บอกนี่นี่นี่
เบิงเลยครับนี่ครับ บอกว่ามาจากพระเอกไงมาสั่น ไม่ต้องห่วงครับขังลืมครับ
ขังลืม
นั่น โอ้สาธุกับคำคุณเด้อแม่ยานางเอ้ย
เรื่อยๆครับผม
กลับไปสั่งเงินสั่งทองให้กับครอบครัว ทีมงานขอนแก่นของเฮา คือทีมงานหยังก็ลืม บ่มีทีมงานเด้ แม่เรา
จำสิ่งเมืองขอนแก่นครับ
เจิมให้แล้วเอาไปใส่หน้ารถเลย หอยไปถึงมองกันนั้นเลยปันน้ำฝนไอ้มองหลัง ก็นะอุ้ย ถือคิงแห้ง สีน้ำเงินเนี่ยเข้ากันจริงๆ ก็นะ นั่งขั้นนี้เด้อ นั่งอยู่นี่เลยแอร์เย็นบ่เย็นให้มันหูเลย ใช้แอร์เย็นบ่ โอ้ยปวดแล้ววะ โอ้ยมีหลวงปู่น้ำ พอมารับรถจริงๆนี่รถนี่เงาวับเลยนะครับ ได้น้ำมันบ่ล่ะ ฮะ บ่มันมีน้ำมันให้บ่ล่ะแล้วยกดำมึงกันหน่อยดูเบิ่งน้ำมันก็ดู พอไปหอดปั๊มบ่ ว่าแม่นชี้ออกไปลำเบิดเด้ พอ มีอยู่มีอยู่ มีอยู่มีน้ำมันอยู่ มีอยู่ครับเกือบเครื่องถังหมดละ โอเคครับผม ผู้ไทยเป็นทุกคน ถ่ายครอบครัวนั่นละ แม่งเต็มรถพอดีครอบครัว <laughs> ครอบครัวไงเอาอยู่น้ำกันพอแม่ นี่ครับรับรถอย่างเป็นทางการนะครับ รอเลย ไปคำไปคุ้นไปส่งไปมัน
ขึ้นของขึ้นเด้อ
ครับผมไป ท้ายคู่กับไอ้ปะ
ตายก็เสียแล้วไง
เอาเฮียเปียวถือไว้ปะ
ไปไว้ต้นตะทองเลยไอ้
เอากล้องอย่าคล้องมา
ให้เราได้ให้เราได้
แท็กเฟียเดอร์แท็กคุม
บัตรพวกเราให้เราได้กันเลย ไอ้เกียร์เราได้กันเลย เสียนะ มาใกล้ๆนำด้วยเคยเสียมัน
โอ้ยสาธุ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวยืนขังเลยนะครับ
ไปพระเอกมา อุ้ยไปงานไหน
อย่าเขาแก้น้ำหนักเสียเสียจังหน่อย
นี่รุ่นนี้แบกน้ำหนักครับแบกน้ำหนัก100 โล เสื้อขาวหอด100ไป แบกน้ำหนัก120 โลกันนะ
1 2 3
เอาคือกัน
อนาคตทีนี่
เล็กน้อยให้เจ้าอยู่นี่เนี่ยบัดนี้
รถคันนี้กลายเป็นรถหน่อยไปเลยวะ เจอสองเสือนี่ <laughs> โอเคครับ
อันนี้ห้องใครครับ
ของเจเพิ่น ไปเฮา
ร้านหลายๆขั้นนะ
ใส่กล่องใส่ไปนี่ใส่กล่องคือบ่เอานี่เพราะกันดีใจบ่เอาใส่กล่องนี่นี่
เดี๋ยวลืม
เห็นไหม
ใจ
มาเอาใส่กล่องเด้อ เอาไปใส่กล่องอ่ะ คือบ่ เอ้ย ไปใส่อยู่บ้าน เอา อ่ะ เลิกดีเลิกงามย่ามดี
วันนี้ได้ถอดยังไงครับ
เมื่อไปโอนกับถอดผ้าใบหน้าซา
ครับ
ข้างหลังมันอาจจะได้ถอด
หมวก
ไฟให้เหลือ4 ดวง
แล้วเบิ่งปลายทอยเนี่ยมันต้องถอด
ปลายทอบ่ ปลายทอโพบ่
นี่แมว
เขาตัดออกมันโพ ท่านั้นละ แต่มือนั่นละย่ำนั้นเขาเห็นขึ้นครับเอาแตะไป
นา
นาซา
หมวก
เท่านั้นละก็ไปทอ น้องนั่นก็บ่
คนหลังไม่ต้องถอด
บ่น่าสิได้ถอดหรอก มันคนหลัง ครับตัดบ่ตัดข้างในเขาจังเชื่อมไปขึ้น บ่น่าสิได้ถอดหรอก
ต้องถอดมัน
เอ้ย บ่อันนี้บ่ได้ถอดบ่ได้ถอดบ่เป็น
นี่บ่ได้ถอดนั่นแหละ
บ่ได้ถอด
แม่นแล้วผมเคยตีของผมนะ
เคยตีบ่
เคยครับ
ขอนแก่นนี่ยากอยู่ดิ
แม่ผมมีหนวกผมตีเอา
เอ้ยเขาก็ถือไอ้ควงไปนำ ถ้ามันตีเขาก็ขันออกรถ
เอาเมื่อนั้นเราก็สิได้พ่ออุ่นก็
จังค่อยไปจังค่อยว่ากัน
จังสิแล้วเนาะ
ครับ มือโอน
แม่มือโอน
ของผมนั่นไปแบบนี้นะครับเบ็ดเสร็จแล้วเบิด17,000
ไป
การยอมเสีย
แม่น เอาแต่มันได้
คือโอนหลายแท้
เกี่ยวนี่น้ำพ่องไง
แสดงว่าบ่แสดงว่าได้เขียนแบบน้ำเด่น17,000แต่จริงมัน12,000กว่านี่
ราคานี่พอดีเลย
ครับ เพราะว่า
โอเคครับผม
ไอ้ 12,000 13,000ยังเสียบ้านล่ะครับ
แก้บัตร
แมนประมาณนั่นแหละรถประกอบนอกอะ
แม่น
เสียเปรียวไปเสียค่าเขียนแบบน้ำบ่17,000
หมู่ผมมันมาร่วมไปเสร็จมา17,000เนาะบินเบิ่ง
มาละค่าเขียนแบบพร้อมประมาณ40,000อ่ะ
ครับ
โอเคครับผมไปขึ้นรถพี่น้องเฮา เคลื่อน ออกเคลื่อนตัวครับผม ไปวัยรุ่น ผมต้องตามไปโอนให้อีกนะคันนี้นะ
โอ้พี่น้องที่เพิ่งเอา โชคมันมาครับ ครับอยู่เมืองขอนแก่นพุ่นล่ะ ฟูโซ่น้อย225ครับ
ไปแล้ว
เบิ่งแต่หมู่นี่4 ตัน ตัน6เอากันเฮาเพิ่มมาอีก
โชคดีมีชัยครับร่ำรวยครับผม
เคยไปรีวิวหลายคัน